สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค ดอท เค Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาไปดูมายากลอยู่ชุดหนึ่งนะครับผมเป็นมายากลที่ไว้เล่นกับเพื่อนช่วงวันหยุดนะครับผมแน่นอนนะครับผมใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับผมก็จะคิดมายากลใหม่ๆนะครับผมมาเล่นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับผมมีไพ่อยู่สำรับหนึ่งนะครับผมทีนี้เนี่ยผมจะแจกไพ่แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆบอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้ครับ
หยุด
ตรงนี้นะฮะทีนี้เนี่ยผมจะแบ่งไพ่นะเป็นสี่กองแบบนี้ โอเค ตัดไพ่ทีหนึ่ง สับไพ่ทีหนึ่ง โอเคเอาอีกทีครับผมผมจะทำการ แจกไพ่แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆแล้วบอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้
หยุด
โอเคตรงนี้นะครับกองนี้ไม่ใช้แล้วนะฮะวางไว้ก่อนแจกไพ่สี่กองครับ โอเคทีนี้เนี่ย สองกอง สองกองนี้นี้คุณเป็นคนบอกว่าหยุดเองแล้วผมก็แจกสี่กองแบบนี้นะครับเป็นไปได้ไหมครับว่าใบบนเนี่ยของแต่ละกองเนี่ยจะเป็นเลขเดียวกันทั้งสี่ตัวเลย
เป็นไปไม่ได้ฮะ
ดีดนิ้วทีหนึ่ง กองแรกครับเป็น A กองที่สอง เป็น King หมดเลยครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมายากลชุดนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ เค ดอท เค Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ